หลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพ พระเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศวัตถุมงคลของท่านมีมากมายหลายรุ่น ซึ่งล้วนปรากฏความเข้มขลังเป็นที่เลื่องลือ โดยเฉพาะพระรูปเหมือนปั๊ม รุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พิมพ์นิยม ซึ่งคณะลูกศิษย์นามโดยหลวงพ่อน้อย ขออนุญาตจัดสร้างและให้หลวงพ่อปลุกเสก นับเป็นหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสะสมและแสวงหากันมาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันมีค่านิยมสูงมากและหายากยิ่งพระรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สร้างเป็นเนื้ออัลปาก้าไม่เกิน ห้าร้อย องค์ และเนื้อทองเหลืองไม่เกิน สามพัน องค์ พระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมรุ่นนี้มีแม่พิมพ์เพียงชุดเดียว เมื่อปั๊มไปนานๆแม่พิมพ์จึงเริ่มชำรุดตื้นเขินขึ้นเกิดเนื้อเกินเป็นปื้นปื้นตัวหนังสือเพลอ ทำให้แยกพิมพ์ออกเป็น สี่ พิมพ์พิมพ์นิยม A พิมพ์นิยม B พิมพ์นิยม C และพิมพ์นิยม D พุทธคุณครบทุกด้าน ตั้งแต่มหาอุดแคล้วคลาดคงกระพัน เมตตามหานิยม